นอกเหนือจากในพื้นที่ของจังหวัดยะลามีการปล่อยแถวในพื้นที่เขตเมืองอย่างเมืองเศรษฐกิจหาดใหญ่ก็มีการปล่อยแถวเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันนะคะ โดยทางเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะมีการจับมือกับภาคีปล่อยแถวรักษาความปลอดภัยทั่วหาดใหญ่ตั้งเป้าในการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนค่ะ ที่บริเวณอัฐกวีสุนทรปาร์คหรือว่าถนนธรรมนูญวิถีแล้วก็ถนนนิพัฒน์อุทิศ1อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla มีการปล่อยแถวรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เพื่อจะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนสามารถท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในหาดใหญ่ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขโดยมีพันตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองตลอดจนภาคประชาชนเข้ารวมทางนี้สืบเนื่องจากสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็4อำเภอในจังหวัด songkhla ที่มีผู้ที่ไม่หวังดีนะตั้งใจจะสร้างสถานการณ์แล้วก็พยายามก่อเหตุร้ายอยู่บ่อยครั้งหากไม่มีการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวอาจจะส่งผลกระทบต่อจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของพื้นที่ในอนาคตด้วยค่ะ
ด้านพลตำรวจโทสาครทองมุนีค่ะนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ก็เผยนะคะว่าเทศบาลนครหาดใหญ่และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนื่องจากว่าหาดใหญ่เป็นเมืองเศรษฐกิจของภาคใต้เรื่องความปลอดภัยก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะก็ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นได้ว่าจะทำให้หาดใหญ่เนี่ยปลอดภัยที่สุดค่ะลองฟังเสียงของท่านแรกค่ะ
ครับวัตถุประสงค์ของการจัดในครั้งนี้เนื่องจากว่าผู้กำกับหาดใหญ่และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยงานสันติบาลและความมั่นคงนะครับต่างประเมินสถานการณ์กันว่าเราไม่ควรไว้วางใจ ใน เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเราก็เลย ร่วมกับทุกภาคส่วน นะครับทั้งวิทยุเครื่องแดงทั้งตำรวจทหาร ฝ่ายปกครองทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในหาดใหญ่ ให้เกิดความ มั่นใจและปลอดภัย ว่าคนมาเที่ยวหาดใหญ่นั้นต้องมีความปลอดภัย เราจะเป็นอย่างยิ่งเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นอยากฝากพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนด้วยว่า ขอให้พี่น้องเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าที่ของบ้านเมืองด้วยถ้ามีเหตุหนึ่งเหตุใดที่อาจจะเกิดความไม่มั่นใจขอให้แจ้งมาที่ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าทหารตำรวจหรือฝ่ายปกครองนะครับทุกภาคส่วนนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากทุกภาคส่วนไว้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาช่วยกันทำงานในวันนี้
นอกจากนี้ค่ะนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ก็ได้ตรวจเยี่ยมความพร้อมของขบวนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกนายนะคะก่อนที่จะปล่อยแถวรักษาความปลอดภัย กระจายตัวไปปฏิบัติหน้าที่ตามจุดต่างๆที่ได้รับมอบหมายทั่วเมืองหาดใหญ่เลยค่ะ
เพราะว่าหาดใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจของพื้นที่ภาคใต้เป็นเมืองหลวงของจังหวัด
อืม
songkhla ด้วยนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาโดยเฉพาะช่วงวันหยุดเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้น
อืม อืม ค่ะ
การบูรณาการนะคะฝ่ายปกครองในการที่จะร่วมกันดูแลรักษาความปลอดภัยก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในการเดินทางมาเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ด้วยนั่นเองนะคะ